เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย สู้วิกฤตโควิด-19 โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจที่เริ่มต้นแพร่กระจายจากประเทศจีน ไปสู่นานาประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ความรุนแรงของโควิด-19 นั้น ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันทุกด้านของมนุษย์ เช่น การเดินทาง การค้าขาย การท่องเที่ยว และเศรษฐกิจ ฉะนั้น ทุกภาคส่วนจึงต้องมีการวางแผนรับมืออย่างเร่งด่วนและรอบคอบ เพื่อลดผลกระทบจากวิกฤตดังกล่าว เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ได้มีแนวทางในการดำเนินการจัดการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในเขตพื้นที่ เริ่มจากจัดตั้งศูนย์อำนวยการ และแต่งตั้งคณะทำงานชุดปฏิบัติการเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ในการติดตามและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มุ่งเน้นสร้างการรับรู้ ให้คำแนะนำสำหรับการดูแลเฝ้าระวังป้องกันตนเอง ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของเทศบาล ได้แก่ หน่วยงานภาครัฐ สถานศึกษาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศาสนสถาน พื้นที่ชุมชน และพื้นที่สาธารณะต่างๆ ให้ทันต่อเหตุการณ์ และลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ตลอดจนป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นการออกตรวจเยี่ยมเพื่อคัดกรองและติดตามกลุ่มเสี่ยงในชุมชน การจัดหาครุภัณฑ์ น้ำยาฆ่าเชื้อ และอุปกรณ์ในการฆ่าเชื้อโรค โดยมอบหมายให้หน่วยงานภายใน เข้าไปดำเนินการทำความสะอาด และพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในชุมชน วัด โรงเรียน และอาคารเทศบาล เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการใช้บริการ นอกจากนี้เทศบาลยังได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุนตามโครงการพลังคนไทยร่วมใจป้องกันไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อใช้จัดทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า ให้แก่ประชาชนในเขตอย่างเพียงพอ ซึ่งดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่เทศบาลและจิตอาสา ร่วมกันผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้า และได้ทำการแจกจ่ายกระจายให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง อย่างไรก็ตาม สถานการณ์โควิด-19 ดังกล่าว ยังทำให้สังคมได้รู้จักกับคำว่า ชีวิตวิถีใหม่ ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงต่อการดำรงชีวิตของคนไทย ซึ่งแนวทางดังกล่าวได้กลายเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายให้ความสำคัญ ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการพัฒนาคน สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ให้เกิดความสมดุลกันได้อย่างยั่งยืน ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันในอีกทางหนึ่งได้ด้วย